ไม่มีอะไร
ไปวันนี้เรามาเปิดส้มตำกันค่ะ
ฟังดูสินี่มันพูดว่าอะไรที่ใส่ของฉันได้แล้วเด็กสาว
ล้างอยู่
ใหม่ในศิลปะการเขียน
ล้าง
เด็กสาวผู้หนึ่ง นี่ขับจนตายไปแล้วนะยังให้
เอาใบเหลียงมากินเนี่ยตามีเยอะ
เด็กสาว เธอไม่ใช่วัสดุสำหรับการจริงแล้วทำให้กับจนฝันใช่เลยฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน เด็กในก้อนใช่ไหมเธอพูดแล้วไม่ถือว่าเป็นเธอเนี่ย
ไม่ได้พูด
ขอโทษนะไทยคุณทุกคนที่ใส่ตัวเข้ามาที่บนเครื่องบิน ท่านประธานเกิดทำได้แค่นี้เที่ยวบินของคุณในทำ ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์เราเสนอเพิ่มได้ความร่วมมือระหว่างฉัน และแขกรับ
ขอซอ
ให้ฉันและพรีเซนเตอร์ไม่ได้
เด็กโอ้โหติดเต็มเลย
จริงแล้วไม่ได้อยู่ในจุดเดียวกันเธอพูดถูกแล้ว ใครจะไปกล้าหาเรื่องเขาแล้วฉันจะบอก
กลับแล้ว
เครื่องบิน ก็ต้องจอดที่ เขานั่นเป็นคนใหญ่
มาจ้ามามากินด้วยกันค่ะ
ไม่แปลกเลยที่ฉันไม่เคยรู้จักผู้ที่กล้าหาเรื่องไม่ควร
มาเร็วมาเร็ว
ฉันกำลังจะขึ้นเครื่องบินลำนี้ไป
แซ่บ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  มามา
ข้อมูลในบริษัทเซอร์แคปิตอลให้ฉันหน่อยหัวหน้าแผนกของเราดูสิว่า ที่ตาต้าได้เป็นยังไง ในการตัดสินใจเลือกเป็นพรีเซนเตอร์มันเกี่ยวข้องกับเขาหรือเปล่าซึ่งก็ประธานบริษัทแล้วก็
กินส้มตำกับบ๊ะจ่างค่ะทุกคน
ฉันสืบมาได้ว่าตั้งแต่เธอเริ่มเข้าวงการมาเธอเรียกภาษีไปอย่างน้อยสองพันบาทแล้วยังมีข่าวเช้าต่างๆและเรื่องของรับในวงการคนแบบนี้เก็บเธอไว้ทำไมเดี๋ยวฉันจะแจ้งให้แต่ละแผนกเป็นพรีเซนเตอร์
เอาเถอะเข้ามา กินส้มตำกันค่ะ กินส้มตำกับบ๊ะจ่างเข้ากันเข้ากันค่ะทุกคน
ฉันก็ใส่ได้ชุดแต่นั้น แบบนั้นจะเหมือนกันได้ยังไงล่ะ ว่ายังไงล่ะหนูน้อย
มันกิน
เธอจากบริษัทเงินเซอร์ถ้าเธออยากเป็นดารา
กับข้าวโพดอืมอร่อย
มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไม่ได้ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผลงานของเธอ มาทำเล่นไม้เล่นมือกับฉัน ไม่อยากมีมือแล้วหรือไง ไอ้ตาแก่ใครกันที่ไม่ผูกซิปกางเกงถึงได้ปล่อยเธอออกมา ปากเธอนี่เหม็นจังมือยังไม่เจ็บอีกเหรือไอ้กรรมกร
ผักนี้อร่อยมาก
แกหาเรื่องตาย งั้นฉันอยาก
กินกับส้มตำนี่เข้ากันเข้ากันกับลาบนี่โอ้โหสุดยอดเลย
แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
กินนี่
ฉันเป็นคนของบริษัทเกาเซอร์แคปิตอล
พอๆกับอะไรนะวาซาบิเลยนะแต่วาซาบิจะเผ็ดขึ้นจมูกใช่ไหมอันนี้ก็กลิ่นออกเหมือนกันนะ
ผู้อำนวยการแผนก แต่แกจะไม่ได้เป็นอีกต่อไปในเร็วๆแกยังกล้าพูดพูดอีกเหรอแกเป็นตัวอะไร
อืมแซ่บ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 อร่อยมาค่ะ กินด้วยกันค่ะข้าวเย็นข้าวเย็น
แกมาสายทำให้ทุกคนบนเครื่องบินต้องรอแก แกมีสิทธิ์อะไร เพราะฉันเป็น บริษัทเกาเซอร์แคปิตอลคนอย่างแก ไม่เหมาะจะอยู่ในบริษัทเกาเซอร์แคปิตอลฉันไม่บอกเลย แล้วแกเป็นตัวอะไร
อืม
ถึงกล้าพูดว่าฉันไม่เหมาะ ฉัน